สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาตำแจ่วเนาะ คั่วบักพริก บ่ได้คั่วดอก ทอดเอา หอมกระเทียมใส่นำกัน ทอด ทอดเลย ทอดเอาเลย สิสะเทือนบ่เนาะ เอาเห็ด เอาบักพริก เอาหอม เอากระเทียมใส่นำกันแล้วก็ทอด บ่ได้คั่ว ทอดเอา ตำแจ่วเห็ด ตำน้ำพริกเห็ด เห็ดฟางนะ ซื้อนำเขาเมื่อวานนำรถโต้งเต้ง เดี๋ยวเอาเกลือใส่สักหน่อย เกลือใส่นิดหน่อย ให้มันนัวนะ สะเทือนบ่เนาะ ตำใส่น้ำปลาร้า ปลาร้าเฮา ผักดอกแค ลวก โอ้ เวทีเฮานี่ก็จะแม่นโพดแม่นโพ สะเทือนโลกาตัวนี้ สะเทือนโลกา สะท้านโลกีตัวนี้ คือว่าล่ะ เวทีเฮาแบบจำลองเอานะ เอามาจากป่าแหน่ เอามาจากหม่องเขาทิ้งขยะแหน่ หยังแหน่ บ่แม่นทิ้งขยะดอก ทิ้งในป่านั่นนะ เอามาจำลองเวทีขึ้น ซั้นก็บ่มีเวทีตั้งนะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เวทีสูงๆ เฮาก็ตั้งขึ้นเอาเองเฮาหั้นนะ ประดิษฐ์ประดอยหาเอา สรรหาไป ตามเรื่องตามราวนั่นแหล้ว เอาหยังคัก เอาหยังกับชีวิตชีวาเนาะ ยอดดอกแคเฮาอ่อนๆ ลวกแล้ว กินกับแจ่วเห็ด น้ำพริกเห็ดฟาง อร่อย อร่อย อร่อยมากๆ เลย หั่นลิ้นคือบ่าวนนท์เนาะ บ่าวนนท์หั่นลิ้นปั่น น้ำพริกเห็ด อุ้ย คือสิเร็วแท้บัดนี้ คือสิมาแล้วแท้ บ่ได้ใส่หยังอยู่ เอา นิดนึง แป้งนัวจักหน่อย เอาแต่ว่าแวะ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  โอ้ย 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 อย่าสะท้านเด้อ ใส่หลายบ่ได้ อย่าสะท้านโลกาเด้อ น้ำปลาร้าเฮา จึ๊บลงไปโลด โอ้ย พี่น้องเอ้ย แจ่วเห็ด สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก ทั่วอเมริกา ทั่วสารทิศ บ๊ายบาย